สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ แอดได้ให้แนวทางไว้ที่เลขเด่น หก และรอง แปด นะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่น หก และรอง แปด ที่แอดได้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณาสำหรับงวดที่ผ่านมา หลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรอง แอดก็ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี นะคะ ที่เอาเลขเด่นและเลขรองของแอดไปประกอบการพิจารณาแล้วหลุดนะคะก็อย่างที่แอดย้ำอยู่เสมอนะคะ ว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ ว่ารางวัลจะออกเลขตัวไหนนะ แอดก็ทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติ และก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางตัวเจาะนะคะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไว้ในงวดที่ผ่านมากันอีกครั้งนะ แอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลข หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ซึ่งอันนี้ไปตรงกับ สอง ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจค่ะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวนะคะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางก็คือเลข ศูนย์ เก้า แต่อันนี้ไปใกล้เคียงนะคะ กับ สอง ตัวล่างของฮานอยพิเศษนะคะ เนื่องจากผลรางวัลออก เก้าสิบ ก็ถือว่าโอเค แนวทางที่แอดได้วิเคราะห์ให้ก็ใกล้เคียงอยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของกลุ่มเลข สาม ตัวในรอบที่ผ่านมาก็เสียดายนะ เพราะว่าหลุดหมดทุกตัวนะคะ เอฟ ซี แต่ว่า เอฟ ซี ท่านใดที่นำแนวทางของแอดไปใช้แล้วมีโชค แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางที่แอดได้นำเสนอในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง ตัวเจาะ หรือว่ากลุ่มเลข สาม ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลัง และก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ มิได้ชักชวนให้เล่นการพนัน หรือกระทำการใดๆที่มันผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็ไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอฟ ซี ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แม้ว่าบางวันแอดจะวิเคราะห์พลาดไปบ้าง แต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้แอดอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แอดขอบพระคุณจริงๆค่ะ และก็รู้สึกยินดีมากที่ได้แบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่านนะคะ หาก เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ และถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบ และอย่ากดข้ามโฆษณา แอดจะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สุดท้ายนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง และสมหวังในทุกประการนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ